สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว vlog สั้นๆ แบบสั้นๆ แบบสั้นๆ จริงๆล้อเล่นนะทุกคนงั้นเราไปดูของจริงกันเลย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราฝ่ายกิจการนักเรียน พวกเราฝ่ายกิจการนักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4วันนี้พวกเราจะพามาดู vlog one day ว่าหนึ่งวันในวันพุธของพวกเราทำอะไรกันบ้าง เรียนวิชาอะไรกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ก็ไปดูกันเลย
ก่อนเข้าโรงเรียนนะครับ เราจะไหว้ครูเวรประจำวันก่อน หลังจากไหว้ครูเวรประจำวันเสร็จ เราจะนำกระเป๋ามาเก็บไว้ที่ลานประดู่ หลังจากที่นำกระเป๋าไปเก็บ เราจะมาลงเขตพื้นที่บริเวณที่ได้รับผิดชอบ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จ เราจะนำไม้กวาดมาเก็บไว้ใช้วันถัดไป หลังจากที่เรานำไม้กวาดไปเก็บ เราจะมาล้างมือเพื่อความสะอาด หลังจากที่เราล้างมือเสร็จ เหลือเวลาเราก็จะมานั่งพักบริเวณเขตพื้นที่ของตัวเอง 8 นาฬิกาตรงจะมีเพลงมาร์ชขึ้น ให้พวกเราไปเข้าแถว บรรยากาศจัดแถวหน้าเสาธง บรรยากาศตอนเข้าแถวเคารพธงชาติ
และบรรยากาศสวดมนต์
บรรยากาศหลังเลิกแถว ก่อนขึ้นเรียนเราจะไปโฮมรูมก่อน บรรยากาศตอนโฮมรูม
เมื่อเสียงออดขึ้นเวลา 8:25 น.พวกเราก็จะเดินไปเรียนคาบแรก นี่คือบรรยากาศการเดินไปเรียนคาบแรกของพวกเรานั่นเอง
คาบแรกเรียนที่อาคาร 4 ชั้น 3 ห้อง 2 รายวิชา ประวัติศาสตร์ 5 ครูผู้สอนนายวศินทร์สุพรรณ บรรยากาศในห้องเรียนก็จะมีประมาณนี้ คาบที่ 2 เรียนที่อาคาร 3 ชั้น 2 ห้อง 2 รายวิชาภาษาไทย ครูผู้สอน นางสาวปนัดดาอินวัน คาบที่ 3 และคาบที่ 4 เรียนอยู่ที่ห้องคหกรรม รายวิชา การงานอาชีพ 2 และคาบที่ 2 จะมีการทำอาหาร บรรยากาศในการทำอาหารในคาบที่ 2 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ และพักเที่ยงในเวลา 12:05 น.พวกเราก็จะพากันมารับประทานอาหารที่โรงอาหาร บรรยากาศในโรงอาหารก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลังจากเรารับประทานอาหารที่โรงอาหารเสร็จ เราก็จะพากันมานั่งเล่นอยู่ที่ลานประดู่ และนำเงินไปฝากที่ห้องธนาคารบริเวณอาคารเรียน 2
เมื่อเสียงออดขึ้นเวลาบ่ายโมงตรง เราก็จะมาเรียนคาบบ่ายกัน ซึ่งคาบบ่ายคาบแรกที่เราเรียนคือวิชาภาษาอังกฤษ เรียนที่อาคาร 3 ชั้น 2 ห้อง 7 ครูผู้สอนนางสาวกัลยาณีพิมพ์วัน และมาต่อกันด้วยคาบบ่ายคาบที่ 2 เราเรียนวิชาสังคมศึกษา เรียนที่อาคาร 4 ชั้น 4 ห้อง 4 ครูผู้สอนนางสาวสุพิชยาสิงห์คำ และนี่คือบรรยากาศในห้องเรียน และมาต่อกันด้วยคาบลูกเสือและคาบยุวะ และนี่คือบรรยากาศการเดินไปเรียนคาบลูกเสือ
กันเต็งครับ รีวิวน้ำหน่อยค่ะรีวิวน้ำ รีวิวน้ำ
อ่ะเอาไงทุกคนเจอตัวลูกเดินสับที่เดินสับขันเองนี้เพราะกลัวไปเรียนคาบลูกเสือไม่ทันนั่นเองทุกคน และนี่คือบรรยากาศการฝึกซ้อมการเดินสวนสนามของพี่ๆม.3 เพื่อไปแข่งเดินสวนสนามนั่นเอง และบรรยากาศเรียนคาบยุวะ และพวกเราฝ่ายกิจการนักเรียนจะขอมอบบรรยากาศหลังเลิกเรียนกับเพลงสั้นๆให้ทุกคนได้รับชมกันครับ
จะไปเรียนจริงเหรอ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน